ท่านผู้ชมครับ ผล การเลือกตั้งอบจ.เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ได้เคยบอกกับท่านผู้ชมไว้แล้วว่า การเลือกตั้งอบจ.รอบนี้ ก็จะเป็นภาพฉายภาพสะท้อน ของความเป็นไปได้สำหรับการเลือกตั้งใหญ่ ในอนาคต ที่อาจจะเกิดขึ้น ซึ่ง ส่วนตัวนะครับเชื่อว่า ก่อนปี 2570 อย่างแน่นอน ประเด็นก็คือว่า มีสองพื้นที่ครับที่ ถูกพูดถึงกันเยอะนั่นก็คือ ที่จังหวัดอุดรธานี อันเป็นประเด็นที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับคุณทักษิณเอง ซึ่งเดี๋ยวเรา ค่อยยกยอดไปว่ากันนะครับ เรื่องคุณทักษิณที่อุดร ผมกลับมาแล้ว นะฮะ ขอบคุณชาวอุดรไม่ต้องทำให้ผมเอาปี๊บคลุมหัว และก็เรื่องท่าทีความสัมพันธ์ หลังจากที่ก่อนหน้านั้น ก็ ลงมือลงตีนกันแบบหนักนะครับ ระหว่างแดงกับส้ม ผลออกมาแล้ว จริงๆก็รู้อยู่แล้วล่ะครับว่าแดงชนะอยู่แล้ว แต่ที่สำคัญเนี่ยอยากให้ท่านไปดูตรงนั้นมากกว่าว่า แดงจะชนะเท่าไหร่ตรงนั้นต่างหาก ที่เป็นตัวชี้วัดนะครับ ว่าพลานุภาพของส้ม ในอีสานนั้นเนี่ย จะสามารถผงกหัวขึ้นมา เป็นคู่แข่งกับสีแดงได้หรือไม่หรือก็แค่นะครับ ราคาคุย แต่วันนี้ครับอยากโฟกัสไปที่ อีกจังหวัดหนึ่งก็คือนครศรีธรรมราช นะฮะ ซึ่งเป็นบ้านเป็นจังหวัดของผมเองแหละครับ นะจริงๆอยากจะพูด ใต้ด้วยซ้ำคลิปนี้ แต่เกรงใจ นะฮะเพราะว่าท่านผู้ชมอาจจะดูจากหลายที่หลายถิ่น ถ้าพูดเป็นภาษาใต้เดี๋ยวทีมงานก็ต้องไปทำซับไตเติลเป็นภาษากลางให้อีก ก็เลยขออนุญาตพูดภาษากลางนะครับ แต่อาจจะพูดภาษาใต้ตอนท้ายๆไว้หน่อย อันนี้นี่น่าสนใจครับท่านผู้ชม นะ ใครที่ อยู่ที่ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ คนเมืองคอน ย่อมรู้แล้วครับว่าที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนั้นเนี่ย เขามีคำกล่าวขวัญกัน ว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยส่งเสาไฟฟ้าลง นะฮะเลือกตั้งก็ชนะ แต่รอบที่แล้วเนี่ย เสาไฟฟ้าหักไป2ต้นแล้ว นะฮะ ใครจะไม่นึกครับว่ารอบนี้นะครับ ต่อให้เป็นการเลือกอบจ.ก็เถอะคนเมืองคอนหักเสาไฟฟ้าอีกแล้วครับ ทีนี้หักไม่ได้เสาธรรมดานะครับ หักเสาใหญ่ด้วย เพราะว่าคนที่พ่ายแพ้ก็คือ คุณกนกพรนะฮะ เดชเดโช นามสกุลเดียวกับคุณชัยชนะนะครับ ซึ่งเป็นบิ๊กอยู่ในประชาธิปัตย์ผู้ชนะก็คือคุณวารินนะฮะ บางสื่อเขาก็แปะ ป้ายให้เลยนะครับว่าเป็นสายสีน้ำเงิน ก็คือภูมิใจไทย ดูคะแนนและน่าสนใจครับท่านผู้ชม นะสื่อเนี่ยเขาไม่ได้รายงาน คะแนน แบบละเอียด แบบอำเภอต่ออำเภอนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเพราะว่าเผื่อว่าคลิปนี้ถ้าท่านผู้ชมที่อยู่ที่นครดูเนี่ยก็อาจจะรู้ว่าที่บ้านที่อำเภอของท่านเนี่ย ที่บ้านพี่น้องกัน ที่อำเภอของพี่น้อง ว่าอำเภอไหน เลือกเบอร์ไหนเบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง นะครับ นี่ นะ มีอยู่นะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย23นะฮะ อำเภอเมืองเนี่ย ต้องบอกว่า วารินเนี่ยน้ำเนี่ยนะฮะ น้ำสายสีน้ำเงินเนี่ยนำโด่งเลยครับ ชนะไป 17,000 กว่าคะแนน อำเภอเมืองนะครับ อำเภอทุ่งสง นะฮะ วารินก็นำโด่งเหมือนกัน นะฮะชนะไป 14,500 กว่าคะแนน แต่พอมาที่ท่าศาลา อันนี้พลิกนะฮะ เนี่ย กนกพร นะฮะ ชนะไป 13,000 กลมๆแล้วกันนะครับเนี่ย ปากพนังเนี่ยปากพนัง ก็ว่าบ้านเกิดของ คุณวารินนะฮะ ชนะไปแค่ 1,200 คะแนนท่านเองคุณวาริน 20,000 กับ 19,000 นะ 20,600 กับ 19,300 อะไรแบบนี้นะเอาแบบนี้แล้วกันครับนะฮะ ชะหวางชะอวดทุ่งใหญ่ร่อนพิบูลนี่ อันนี้ ทางคุณกนกพรชนะไปนะครับแต่ชนะไปประมาณหลักพัน ประมาณ 1,000 2,000 นะฮะมีร่อนพิบูลเยอะหน่อยประมาณ 7,000 นะฮะ อ่ะสิชนเนี่ยคุณวารินชนะไปประมาณ 4,000 คะแนน หัวไซเนี่ยชนะกันหลักร้อยครับนะฮะคุณกนกพรชนะไป700กว่าคะแนนพรหมคีรี นะฮะ คุณกนกพรชนะไป 1,900 กว่าคะแนนพรหมคีรี ลานสกาเชียนใหญ่ อันนี้ นะฮะวารินชนะนะครับ ก็หลักพันนาบอนพิปูนอันนี้กนกพรนะฮะหลักร้อยขนอมนี่ วารินก็ นำนะฮะ 5,000 กว่าบางขัน กนกพรชนะไป 1,700 นะฮะ ถ้ำพรรณราเนี่ยแหมคุณน้ำวารินชนะไป8คะแนนนะฮะ มันบางที่จะเห็นว่ามันสูสีกันมากจริงๆชนะหลักพันนี่ก็ต้องถือว่าสูสีนะครับท่านผู้ชมอำเภอจุฬาภรณ์นี่ทางคุณกนกพรชนะไปพันกว่าคะแนน พระพรหม วารินชนะไป 5,000 นะฮะ นพิตำ หลักร้อยครับนะหลักร้อย และก็ช้างกลาง นี่ทาง คุณวารินชนะไป900กว่า เฉลิมพระเกียรตินะฮะชนะไป300กว่านะฮะคะแนนรวมๆเนี่ยนะฮะคุณวารินเนี่ยชนะไปรวมทุกอำเภอนะครับ23อำเภอเนี่ย คุณวารินได้ไป 331,460 คะแนนขณะที่คุณกนกพรได้ไป 304,809 คะแนนตัวเลขที่ดิฟกันอยู่ก็คือ 26,651 คะแนนถือว่าพอสมควรนะครับนะฮะสำหรับการล้มยักษ์ล้มแชมป์แต่ที่น่าสนใจครับที่มันขาดกันจริงๆก็คืออำเภอเมืองกับอำเภอทุ่งสง นะฮะนี่ สำหรับฝั่งคุณวารินนะ ที่ชนะ แล้วก็ที่ท่าศาลานี่คุณกนกพรชนะก็หลักหมื่นนะฮะ นอกนั้นมันก็กระจายไปหมด นะครับท่านผู้ชม อันนี้เอามาให้เห็น ซึ่งแสดงให้เห็นว่า นะฮะ คนในตัวอำเภอเมือง คนในเขตอำเภอทุ่งสงพร้อมใจกันนะฮะ เทคะแนน นะฮะเปลี่ยนแปลงผลของอันนำไปสู่ผลของการเลือกตั้งที่มันเปลี่ยนแปลงไปอย่าง สิ้นเชิง จนทำให้สื่อออกมาพาดหัวข่าวนะครับ ล้มยักษ์ นะฮะล้มช้าง นะฮะหักเสาไฟฟ้าต้นใหญ่อะไรยังไงก็ว่าไป นะฮะ ซึ่ง อันนี้ต้องบอกว่า ผลพวงของมันก็คือว่า ทุกคนก็มองไปที่อนาคตของพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ว่าการพ่ายแพ้ศึกเลือกตั้งอบจ.นี้นั้นเนี่ย จะเป็นเพียงบทเริ่มต้นหรือก้าวแรกของบทอวสานของพรรคประชาธิปัตย์ในภาคใต้ หรือไม่นะครับท่านผู้ชม มีข้อมูลย้อนให้ดูครับนะฮะก่อนที่ พรรคประชาธิปัตย์จะตัดสินใจเข้าร่วมรัฐบาลกับ คุณทักษิณนะครับแล้วมีการทำสกู๊ป นะฮะ ไล่เรียงความสัมพันธ์ระหว่างพรรคประชาธิปัตย์ กับ พรรคเพื่อไทย หรือพรรคอื่นๆนะครับ เขาใช้คำว่าพรรคสีแดงกับพรรคสีฟ้าในรอบระยะเวลา 20 ปีที่ผ่านมาข้อมูลนั้นเนี่ยนะฮะ ทำโดยสื่อ BBC ซึ่งเป็นสื่อฝั่งส้ม นะครับเขาบอกว่าในสนามเลือกตั้ง 6 ครั้งล่าสุดนะ ที่ผ่านมาพลพรรคของพรรคแม่พระแม่ธรณีบีบมวยผมนั้นไม่เคยเอาชนะพรรค ทักษิณได้แม้แต่ครั้งเดียวปี 2544 นะฮะตอนนั้นเป็นไทยรักไทย ชนะ 248 เสียง ประชาธิปัตย์ซึ่งมีคุณชวนเป็นหัวหน้าพรรค เป็นพรรคอันดับ 2 ได้ 128 เสียง ปี 2544 ที่คุณทักษิณชนะแล้วไม่กี่วันก็ไปเซ็น MOU นะฮะเนี่ยแหละปรากฏว่าอีก 4 ปีต่อมา 2548 นะครับแลนสไลด์ทักษิณชนะ 377 เป็นพรรคเดียว และพรรคแรกในประวัติศาสตร์การเมืองไทยที่แลนสไลด์ได้นะครับขณะที่ประชาธิปัตย์หัวหน้าพรรคชื่อบัญญัติบรรทัดฐานนั้นเนี่ยกลายเป็นพรรคต่ำร้อยเหลือสส96 คนจาก 128 เมื่อปี 44 นะเหลือ 96 เมื่อปี 2548 อ่ะ 2550 ครับเลือกตั้งกันนะฮะ เนี่ย พรรค พลังประชาชน สมัครสุนทรเวช ได้ 233 พรรคประชาธิปัตย์อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อันนี้คะแนนเพิ่มครับ จาก 96 นะฮะ เพิ่มขึ้นมาเป็น 164 แต่ก็ยังอยู่อันดับ 2 อยู่ดีอ่ะต่อมาครับ 2554 นะฮะ พรรค เพื่อไทย ยิ่งลักษณ์ชินวัตร 265 ประชาธิปัตย์อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ก็ยังเป็นอันดับ 2 อยู่ครับ 159ก็ต่ำไปนิดหน่อย นะฮะจาก 2550 2562 ครับท่านผู้ชมเพื่อไทย 136 เสียงนะประชาธิปัตย์เหลือ 52 เสียงเท่านั้นครับอันนี้หนักกว่าพรรคต่ำร้อยนะครับกลายเป็นพรรคครึ่งร้อยทำให้อภิสิทธิ์ต้องแสดงความรับผิดชอบโดยการลาออกจาก หัวหน้าพรรคและก็หล่นลงมาจากอันดับ 2 นะครับ มาอยู่ที่อันดับ 4 เนี่ย 2562 อ่ะ ที่พลังประชารัฐเนี่ย นะฮะ กับเพื่อไทยเขาบอกว่าเนี่ย ได้ Popular Vote อะไรอย่างไรของเขาเนี่ยนะฮะตอนนั้นเนี่ยแต่ประชาธิปัตย์ ทรุดหนักลงไปกว่าเดิมครับ ทรุดเยอะเลยนะฮะ 2566 อันนี้ เพื่อไทยก็ แพ้นะครับหล่นลงมาเป็นอันดับ 2 ให้กับก้าวไกล 141 แต่ประชาธิปัตย์ภายใต้จุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ หนักกว่าเดิมอีกครับ นะฮะ 62 เนี่ยเป็นพรรคครึ่งร้อย อันนี้กลายเป็นพรรคเสี้ยวร้อยฮะเหลือสส25 ที่นั่งหล่นจากอันดับ 4 นะครับไปอยู่อันดับ 6 นี่นะครับท่านผู้ชม นะฮะ ซึ่งมันทำให้เห็นแล้วครับว่าที่ผ่านมานะครับนะฮะแนวโน้มหรือตัวเลขหรือแล้วแต่ท่านผู้ชมจะไปอ่านกันแบบไหนแล้วครับมันทำให้เห็นนะครับสภาพของความ เสื่อมทรุด ของพรรคประชาธิปัตย์นะครับที่เพิ่ม มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเป็นลำดับส่วนจะด้วยเหตุผลกลใดนั้นเนี่ย ท่านผู้ชมก็ต้องไป วิเคราะห์นะครับเนี่ย นะฮะเนี่ยประชาธิปัตย์ที่มีเฉลิมชัยศรีอ่อนทำหน้าที่เป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยครับเนี่ยอยู่ในสถานะที่ดำดิ่งที่สุดแพ้การเลือกตั้ง8ครั้งในรอบ31ปีเหลือผู้แทนเพียง25คนถูกพรรคอื่นกินส่วนแบ่งในภาคใต้จนเหลือสสเพียง17คนนะจากที่เมื่อก่อนนะครับสมัยคุณชวนสมัยคุณบัญญัติสมัยคุณอภิสิทธิ์ยุคแรกๆเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่ก็ภาคใต้ก็คือฐานที่มั่นของประชาธิปัตย์ตอนนี้ภาคใต้นะครับโดน พรรคอื่นเนี่ยแบ่ง เค้กไปหมดแล้ว นะฮะเดิมเนี่ย60คนเนี่ยนอนๆอยู่แล้ว นะฮะ แล้วมาหวังว่าจากกรุงเทพบ้างมาหวังว่าจากภาคอื่นบ้าง แต่ตอนนี้ภาคใต้เองเหลือ17คนนะฮะมีคะแนน popular vote ต่ำกว่าล้านนี่ปีล่าสุดนะครับ66นะฮะ ซึ่ง BBC ก็เรียกว่าเหยียบซ้ำนะฮะเพราะว่าเขาไม่ชอบพรรคประชาธิปัตย์อยู่แล้ว เพราะเขาเป็นสื่อฝั่งส้มเขาก็บอกว่ายังไม่เห็นรูปธรรมเลยว่าพรรคที่กลายเป็นสถาบันนะครับอายุ78ปี จะฟื้นศรัทธาขึ้นมาได้อย่างไร นะฮะ อันนี้เขาก็มีข้อมูลอื่นๆที่เป็นรายละเอียดนะครับเดี๋ยวผมมาว่ากันแล้วกันนะฮะ แต่ว่าให้เห็นว่าสภาพเนี่ยก่อนหน้าการเลือกตั้งอบจ.เนี่ยนะฮะ ย่ำแย่มากและการเลือกตั้งอบจ.ครั้งนี้เนี่ย นะฮะมันก็ยิ่งตอกย้ำเพราะเป็นการเลือกตั้งท้องถิ่นใช่ไหมฮะการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ย พรรคที่มันอยู่ในใจของชาวบ้านอยู่ในใจของคนท้องถิ่นเนี่ย มันจะเป็นฐานเป็นคะแนนซึ่งเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมก็ มันถามว่าการเลือกผลคะแนนที่ออกมามันพลิกประวัติศาสตร์ การเมืองท้องถิ่น ในจังหวัดนครศรีธรรมราชนั้นเนี่ยถามว่า มัน เป็นผลกระทบสืบเนื่องมาจากเรื่องอะไรหลายคนก็ ปฏิเสธไม่ได้แหละครับว่า มัน เป็นเรื่องที่ ได้ออกมาเตือนกันไว้แล้วได้ออกมาบอกกันไว้แล้ว และจะเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกันหรือไม่กับการที่พรรคประชาธิปัตย์ ตัดสินใจเข้าร่วมรัฐบาลพรรคเพื่อไทยนะครับ ภายใต้การนำของคุณแพทองธารชินวัตร หลังจากที่เป็นไม้เบื่อไม้เมาพรรคฟ้ากับพรรคแดงเนี่ย เป็นคู่ปรับ เบอร์1เบอร์2ขับเคี่ยวกันมานะฮะ การเมืองไทยหมุนเวียนเปลี่ยนผันนะฮะมีม็อบมีมวลชนของทั้งสองฝ่ายสองฝั่งออกมา ลงเดินถนนกัน แต่สุดท้ายวันหนึ่งก็นะฮะ กลับไปร่วมอยู่กับรัฐบาลของคุณแพทองธารซึ่งฝั่งที่ เป็นผู้บริหารพรรค ก็ได้บอกว่านั่นเป็นมติพรรค และก็บอกว่า20 ปีมันสูญเสียมาพอแล้วเราต้องก้าวข้ามความขัดแย้ง นะ เพื่อซึ่งคนก็บอกว่าแต่การก้าวข้ามความขัดแย้งนี้นั้นเนี่ย มันได้กลับให้คุณได้ต้องกลืนเลือดของคนที่เคยออกมาต่อสู้กับคุณทักษิณ ภายใต้การนำหรือแกนนำ ที่มีคนของประชาธิปัตย์เป็นแกนนำนะฮะ ตัวอย่างม็อบกปปส.แบบนี้ ตอนนั้นเนี่ยก็เป็นประชาธิปัตย์นะครับแม้ว่าแกนนำที่ออกมานำตอนนั้นเนี่ยจะตัดสินใจลาออกจากประชาธิปัตย์มา เพื่อมาเป็นแกนนำแล้วนะแต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่าเป็นแรงเหวี่ยงพลวัตระหว่างประชาธิปัตย์กับเพื่อไทย นะฮะ ซึ่งมัน สัมพันธ์กับ การเคลื่อนไหว ลงถนนของผู้คนในช่วงเวลาขณะนั้นที่ออกมาไล่คุณยิ่งลักษณ์แต่การที่มันมาพลิกผันนะครับนะฮะคุณเศรษฐาถูกถอดถอนนะฮะเตะพลังประชารัฐออกซึ่งจริงๆถามว่าคุณทักษิณไม่เอาประชาธิปัตย์เข้ามาร่วมมันจะเสียเสถียรภาพอะไรไปมากมายไหม ของฝั่งรัฐบาลก็ไม่หรอกครับแต่ปรากฏว่าคุณทักษิณก็ นะฮะให้ ประชาธิปัตย์ มาร่วมรัฐบาล ซึ่ง ไม่ได้นำไปสู่ผลที่ เป็นด้านบวกนะครับสำหรับฝ่าย ที่เป็นแฟนคลับหรือเป็น FC หรือคนที่ เชียร์ประชาธิปัตย์มาตั้งแต่ไหนแต่ไรดูเรื่องนี้มีกรณีตัวอย่างครับ นะฮะ ยกมาให้ดูอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องเลือกตั้งนะครับแต่ว่ามันเป็นประเด็นที่สะท้อนถึงสิ่งที่ผมได้พูดมาข้างต้นก็คือ ก่อนหน้าที่จะเข้าร่วมรัฐบาลตอนนั้นยังไม่มีความชัดเจนนะครับเป็นแค่กระแสข่าวออกมาก็คือคุณทักษิณไป Dinner Talk นะฮะ ที่สื่อเครือหนึ่งเขาจัด แล้วปรากฏว่ามีภาพของคุณชัยชนะนั้นนะครับเนี่ยกับคุณทักษิณในงานที่ถูกถ่ายออกมา แล้วทำให้แม่ยกของประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับเขาเอาภาพนี้มาโพสต์นะฮะ อยากถามนะครับถึงกับต้องพินอบพิเทาคุณทักษิณขนาดนี้เลยหรือจากเดิมเคยชื่นชมว่าอภิปรายระบอบทักษิณได้ดีเวลานี้อยากไปอยู่กับระบอบทักษิณ แล้ว หรือ นี่นะครับนี่ก็เป็นภาพที่คุณชัยชนะเดชเดโชนั้นเนี่ยไป ไหว้คุณทักษิณ ในงาน Dinner Talk ซึ่งนะครับเนี่ยทำให้คุณชัยชนะเองตอนนั้นก็บอกว่านะครับพูดแบบนั้นเนี่ย ไม่ถูก นะฮะยังไม่มีเรื่องเทียบเชิญคือณขณะนั้นนะ ยังไม่มีเรื่องเทียบเชิญแล้วออกมาบอกนะครับ ถึงแม่ยกเนี่ย นะฮะและคนที่ ไม่ได้อยู่ในพรรคว่าหยุดเสี้ยมสร้างความแตกแยกได้แล้วนะฮะ คุณชัยชนะนะครับเนี่ย บอกแบบนี้นะครับเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้เป็นเรื่องที่กรรมการบริหารพรรคณตอนนั้นนะยังไม่ได้คุยกันประชุมกันยังไม่มีการส่งเทียบเชิญอย่างเป็นทางการแต่สิ่งที่เกิดขึ้นออกมาจากสื่อมวลชนเท่านั้นการที่มีคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าประชาธิปัตย์จะเข้าร่วมรัฐบาลแล้วต้องขับท่านชวนออกจากพรรคยืนยันว่าไม่มีทางย้ำว่าประชาธิปัตย์ทำงานด้วยกันอยู่แล้วต้อง ยอมรับว่าคนในพรรคไม่ได้พูดคนนอกพรรคพูดแล้วคือใคร เวลาหาเสียงเลือกตั้ง เคยลงมาช่วยหรือเปล่า ที่บอกเป็นแม่ยกตอนหาเสียงอยู่ที่ไหนและไม่ทราบว่าเป็นแม่ยกนั้นเป็นสมาชิกพรรคหรือไม่ทราบหรือเปล่าว่ากระบวนการกว่าจะได้มา 25 ที่นั่งสสทุกคนต้องลงพื้นที่หาเสียงเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนมันมีอยู่2อย่างคือพูดสนุกปากพูดให้แตกแยกกับให้คนรักกันแต่แค่นั้นผมคิดว่าทุกคนที่ยืนอยู่ในพรรคทั้งหมดทั้งหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคตัวผมและสส ให้ความเคารพท่านชวนท่านบัญญัติท่านจุรินทร์นะครับให้ความเคารพทั้งหมดและมีความเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นหยุดเสี้ยมหยุดทำร้ายพรรค คนที่ออกจากพรรคด่าพรรคโจมตีพรรคขอหยุดเถอะครับนี่คุณชัยชนะออกมาตอบโต้แม่ยกแบบนี้นะครับแล้วก็บอกว่านะครับเนี่ยอธิบายว่าวันที่ไปพบคุณทักษิณนั้นเนี่ยตัวเองก็ อายุน้อยกว่าคุณทักษิณก็อายุเยอะกว่าตามมารยาทนะครับในการไหว้เราเด็กเราก็ยังไหว้ นะครับเนี่ยเพราะการไหว้ผู้ที่มีอายุมากกว่ามันผิดตรงไหนสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่แฟร์หลังจากที่มีผู้มาวิพากษ์วิจารณ์ว่าตนนอบน้อมเหตุใดต้องไปไหว้นะครับส่วนตัวมองว่าผู้วิจารณ์นั้นไม่ได้หวังดีต่อประเทศชาติ นะฮะสื่อก็ถามนะครับตอนนั้นนะว่านะฮะ ต้องก้าวข้ามความขัดแย้งใช่หรือไม่คุณชัยชนะตอบว่าในฐานะคนรุ่นใหม่เราต้องไม่ยึดติดกับอดีตเห็นด้วยกับการก้าวข้ามความขัดแย้งแต่ต้องก้าวข้ามความขัดแย้งในสิ่งที่ถูกต้องอ้าวนะครับเห็นไหมฮะ ที่หยิบมาให้ดูเนี่ยครับเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับอะไรกันเรื่องอบจ.นะฮะยกเว้นเพียงแค่ว่าคุณ ชัยชนะกับคุณกนกพรนามสกุล เดียวกันเท่านั้นเองแต่ทำให้เห็นว่านะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับพรรคประชาธิปัตย์ก่อนหน้านี้นั้นเนี่ยมันสะท้อนความรู้สึกของคนที่เป็น แฟนคลับเป็น FC ของพรรคประชาธิปัตย์ ในทางลบนะฮะจนทำให้แกนนำหรือผู้บริหารพรรคณขณะนี้ต้องออกมา ตอบโต้ กับแฟนคลับหรือ FC ของตัวเองแบบรุนแรงแต่เรื่องนี้นะครับผมว่าคนที่มองได้ ชัดเจน และก็น่าจะตรงกับที่ท่านผู้ชมคิดอยู่ ก็คืออดีต ประชาธิปัตย์นั่นแหละครับอย่างคุณนิพิษโพสต์นะครับเนี่ยฮะ ก็ประมาณช่วงเวลาใกล้กันนั่นแหละครับที่มีข่าวประเด็น ที่ผมยกตัวอย่างมาตะกี้นะฮะก็คือคุณนิพิษ โพสต์แบบนี้ครับ23 สิงหาคม 2567 คุณนิพิษบอกว่ายกนิ้วให้ทักษิณเลยนายแน่มากมาเกมนี้ฆ่าพลังประชารัฐและประชาธิปัตย์เลือดเย็นที่สุดจากกรณีสสพลังประชารัฐแบ่งออกเป็น2กลุ่มระหว่างกลุ่มพลเอกประวิตรกับกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสเพื่อชิงเสนอคนที่เป็นคณะ รัฐมนตรีในรัฐบาลคุณแพทองธารหลังจากมีข่าวว่าพรรคเพื่อไทยเตรียมดึง21เสียงจากประชาธิปัตย์มาร่วมรัฐบาลเพื่อแก้สถานการณ์ระหว่าง กลุ่มในพลังประชารัฐจะทำให้รัฐบาลมีเสียงทั้งหมด330เสียงนิพิฏฐ์อินทรสมบัติ บอกว่าโพสต์ส่วนตัวนะครับใน Facebook บอกว่าการดึงพลังประชารัฐไปครึ่งซีก และดึงหางประชาธิปัตย์ ตัดแต่หัวทิ้งก็เหมือนฆ่าพลังประชารัฐและประชาธิปัตย์อย่างเลือดเย็นที่สุด ทักษิณ นาย แน่มาก นะครับ สรุปไปดูครับ เรื่องณขณะนั้นนะครับเล่าให้ฟังต่อก็ได้ว่าทางแกนนำของพรรคประชาธิปัตย์เขาก็นำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมพรรคมีการโหวต เบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับทำตามมติพรรค นะฮะพรรคมีมติให้ประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาล นะมีรัฐมนตรี2คนซึ่ง2ชื่อนั้นก็ไม่ได้มีชื่อคุณชัยชนะนะฮะเป็นรัฐมนตรีแล้วก็ท่ามกลาง เสียงวิพากษ์วิจารณ์นั้นทั้งแกนนำนะครับทั้งหัวหน้า ก็ออกมาบอกว่านะครับเนี่ยประชาธิปัตย์จะไม่เสียหาย จะไม่สูญเสียจากการ เข้าไปร่วมรัฐบาล กับคุณทักษิณการที่หลายฝ่ายก็ ไม่ได้เชื่อแบบนั้นนะฮะแต่ก็มีคนคาดเดานะครับ นะฮะว่าเรื่องนี้นั้นไม่ได้เป็นผลบวกนะน่าจะให้ผลลบกับประชาธิปัตย์คือการเมืองเนี่ยจะว่าเป็นเรื่องเฉพาะเป็นเรื่องผลประโยชน์ นะฮะ มันก็ถูกนะฮะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ จะเป็นผลประโยชน์ซะอย่างเดียว คือมันต้องเป็นเรื่องผลประโยชน์ที่มึงต้องไม่ทำผิดกฎหมายกันด้วยนะหรือถ้าทำผิดกฎหมายก็ ต้องระวัง นะอย่าให้จับได้อะ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ยากนะฮะ เพราะหูตาเดี๋ยวนี้มันสับปะรดข้อกฎหมายหลายอย่างก็ละเอียดอีกด้านหนึ่งการเมืองมันก็มีเรื่องของอุดมการณ์ความคิดอยู่เหมือนกันทั้งสองอย่างนี้มันต้อง balance ต้องหาจุดสมดุล นะอุดมการณ์อย่างเดียวเนี่ยนะฮะพรรคก็อยู่ไม่ได้หรอกเพราะเดี๋ยวนี้อย่างเราที่เรารู้นะครับพรรคมันก็ขับเคลื่อนด้วย ปัจจัยหลายๆแบบแต่ถ้าเป็นผลประโยชน์อย่างเดียว นะ แล้วยอมให้ คนก็ครหาว่า นะฮะอุดมการณ์เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยแบบนี้อันนี้คนก็ไม่ได้มองว่านั่นเป็นนักการเมืองนะไม่ได้เป็นตัวแทนของความคิดความอ่านของภาคประชาชนของประชาชนที่เลือกคุณเข้าไปนะนี่หลักการแบบนี้ก่อน ซึ่งณวันนั้นเนี่ยนะฮะทุกคนก็ได้แต่คาดคิดแหละครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับประชาธิปัตย์ หลังจากตัดสินใจเข้าร่วมรัฐบาล กับคุณทักษิณ และจะเป็นไปอย่างที่คุณนิพิฏฐ์บอกหรือไม่นะครับว่านี่คือการดึงประชาธิปัตย์เข้าไปฆ่าแบบเลือดเย็นที่สุดวันนี้นะครับผลพวงปรากฏออกมาแล้ว แม้ว่าจะไม่ใช่สนามเลือกตั้งสสไม่ใช่สนามใหญ่ก็เถอะ แต่ก็เป็น สิ่งที่สะท้อนให้เห็นนะครับ ว่า สถานการณ์ของประชาธิปัตย์นั้นไม่ได้ดีขึ้นแล้วสิ่งที่คุณทักษิณนะครับถ้าเป็นไปอย่างที่คุณนิพิฏฐ์บอกก็คือเดินกระบวนเดินเกม ไปในจุดที่เรียกว่านะครับตัดทอนทำลายคู่ต่อสู้ทางการเมืองค่อยๆทำไปทีละนิดทีละหน่อยทีละน้อยเพื่อ สร้างให้ พรรคเพื่อไทย หรือพรรคซึ่งเป็นพันธมิตรถาวร ของพรรคเพื่อไทย ซึ่งต้องโฟกัสไปที่พรรคเล็กๆพรรคเกิดใหม่แต่น่าจะสนิทสนมแนบแน่นในทางจิตวิญญาณกันมาก นะฮะ เช่นพรรค กล้าธรรม นะฮะของคุณนฤมล หรือพรรคที่มีชื่อปรากฏอยู่เมื่อ1สัปดาห์ที่ผ่านมานั่นก็คือพรรคโอกาสใหม่ที่มีกรรมการบริหารพรรคนั้นนะครับ มีนามสกุลเดียวกันกับเลขาของทุน ใหญ่ ที่ให้การสนับสนุนพรรคฝ่ายอนุรักษ์นิยม พรรคหนึ่งอยู่ณขณะนี้ อ่ะ นี่เท่านี้ก่อนนะครับทำให้เห็นว่าประชาธิปัตย์เนี่ยนี่จะเป็นก้าวแรกอบจ.เนี่ยจะเป็นก้าวแรก ของความเสื่อมทรุดตกต่ำ อย่างที่บอกแล้วครับนะฮะ จาก190 160นะฮะ มาครึ่งร้อยแล้วมาเสี้ยวร้อย นะฮะถ้าการเลือกตั้งครั้งหน้ามาถึง จะเหลือเท่าไหร่อ่ะดูกันต่อแล้วกัน อันนี้เฉพาะที่นครนะครับ กระจกสะท้อนจากเลือกตั้งอบจ.แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ อุดร อันนั้นเป็นเรื่องนะครับระหว่าง แดงกับส้มซึ่งโพลก็ออกมาแล้วว่านะฮะไอ้ที่ทำมาเป็นกระทืบกันเนี่ยไอ้ที่ทำมาเป็นนะครับเนี่ย ฟาดงวงฟาดงาจะท้ารบกันออกศึกกันอะไรแบบนี้เนี่ยโพลเขาไม่เชื่อ ก็บอกว่าลิเก นะฮะ ไม่อยากดูหรอก นะฮะไปดูแม่หยัวดีกว่าสนุกกว่า โพลก็บอกแบบนั้นนะคนชาวบ้านเขารู้สึกแบบนั้น เขาไม่เชื่อหรอกว่าแดงกับส้มเนี่ย จะทะเลาะกันแบบผีไม่เผางอไม่เหยียบอันนั้นต้องไปดูรายละเอียดเดี๋ยวค่อยมาว่ากันต่อในคลิปต่อๆไปครับเลือกตั้งอบจ.ที่อุดร และสถานการณ์ ระหว่างแดงกับส้ม รวมถึงสถานการณ์ล่าสุดของรัฐบาลคุณแพทองธารและคุณทักษิณ ที่ว่ารอดจากศาลรัฐธรรมนูญไปแล้วก็นะครับมีเรื่อง อื่นรออยู่อีกเยอะแยะแต่แป๊กไก่อะย้ำอีกทีแล้วกัน นะฮะว่ากกต.สรุปสำนวนครอบงำเนี่ยเสร็จเดือนนี้ส่วนปปช.เนี่ยจะชี้มูลในเดือนกุมภาพันธ์ นะฮะและเรื่อง JTC ก็รอดูว่า ตั้งเมื่อไหร่ก็นะฮะ อาจจะมีการขยับ นะฮะศาลรัฐธรรมนูญ ก็ต้อง มีคำวินิจฉัยว่าจะรับหรือไม่รับกันอีกครั้งไอ้นั่นเนี่ยลุ้นเป็นเรื่องที่น่าลุ้น นะฮะแต่ต้องตั้ง JTC ก่อน แต่ถ้ารับศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องนี้เมื่อไหร่นะก็เตรียมรับระฆังลั่นระฆังได้เลยครับว่านะฮะนับถอยหลังวันเลือกตั้งได้เลย เพราะน่าจะยุบสภาโดยเร็วแน่นอน ถ้าเรื่องที่ศาลท่านรับหรือเรื่องที่มีเหตุเพศภัยให้ต้องพิจารณาในชั้นกฎหมายนั้นเนี่ยกระทบกระเทือนถึงคุณอุ๊งอิ๊งถึงกรรมการบริหารพรรคนะครับ ในสถานะแบบนั้น อ่ะ ค่อยมาว่ากันต่อครับขอบคุณครับ